สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามยงโกบานยี่ในนะครับวันนี้เรามาในความทุดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามยงโกบานยี่ในในวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับผมมาจากที่บ้านวัดชนแดนใต้ครับพี่บ่าวเชื้ออยู่น้ำตัวหลุดจากเทียบ
สวัสดีครับ เดียว เจอดอนครับ
ครับพี่ตอนมาจากไข่ไหนครับ
กายบ้านบ้านครับ
กาแบนบ้านนะครับน้องวัวตัวนี้เชื้ออะไรครับพี่
ลูกด่างเปิมจับแล้วไอเจยินครับ
ใจเย็นนะครับน้องวัวอยู่กี่ปีครับ
ที่พี่บอกว่า
สี่ปีว่าว่าพี่พ่อทำมาเป็นลูกตัวไหนครับ
ไม่ดับครับ
ไม่ทราบนะครับน้องเคยบ้างกันจนอะไรกี่ครั้งครับพี่
ไม่ครับ
ไม่แก่กองเราจึงเกิดที่นี่นะครับทุกกูลาทุกนี่ว่างน้องแก่ที่ครับพี่
ที่ดิบว่านาที
สี่สิบวันนาทีวิชาตั้งชนก็เป็นแบบไหนครับ
จนเดี๋ยวๆไม่ทำไรเลย
เย็นสมชื่อเลยนะ
กับ
ครับผมพี่ตอนมาอยู่ไกลมาอยู่คอกเต้ยด้วยแหละครับนี่
ทิปวันแล้ว
สิบวันป่าไปร่วมตัวตัวไปไหมครับ
ครับ
ครับน้องทุกคนนี่กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมพี่
จมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ไม่เหลือหญ้าไม่ทำหนุ่ยนะครับ
ครับ
ถึงเหลืองหญ้านี่พี่ย่าเองหรือว่าชาวครับ
เจ้าครับ
ชาวไปลักเลยนะครับครับผม มีดอนกี่เล่ไหมพี่
จน
สุดๆนะแต้งพี่ไม่รู้ลูกใกล้
ครับ กับ
ครับผมน้องตอนนั้นไม่นี่เดินน้องที่กี่เชือกได้ครับพี่
จ้องครับ
ต้องเชือกเอาอยู่นะ
ครับ
ประมาณไม่กิโลได้ครับ
ประมาณจ้ามโลมัน
สามโลไปรับนะ
ครับ
ตอนนี้เบาลงยังครับ
เบาลงเนี่ย
เบาแล้วนะครับก่อนจะถึงวันชนกับในสไตล์พี่ตอนนี้ครับเจ้าใจเย็นเนี่ยมีความทดความสมบูรณ์กี่ไปเลยครับตอนนี้
แล้วก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วประชาชนประชาชน
ครับ ได้ครับ
<laughs> พี่มันใจแค่ไหนครับเรานี่
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยทั้งคนทั้งหัวเลยนะครับ
ครับ
ให้พี่ฟักถึงพี่แล้วก็ผู้ติดตามของเจ้าใจเย็นที่ครับ
ก็ควักเชียร์ ลูกด่างผมรับครับไอ้ใจเย็นกันครับวันที่จ้องกูที่เจอกันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับดุกด่างเพิ่มทรัพย์หรือว่าใจเย็นได้ที่สนามนิโคบานยี่ในในวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนี้นะครับคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่สี่นะครับปอกอลันดางามวันมีชัยเลื่อยบางพรนะครับคู่นี้เดิมพันกันสามแสนสองหมื่นบาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวและก็เจ้าใจเย็นนะครับเอาเบียร์ชนะแล้วก็เจงเกิดได้นะครับขอบคุณมากที่ให้น้ำบาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ